โคตรเก่งอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมจังหวะที่สองจังหวะฮิปฮอปสองท่าเดิมได้เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม แนวแดนก็ได้แนวฮิปฮอปก็ได้ไอ้ท่านี้ รายละเอียดนะครับของท่านี้นะครับ สังเกตที่หน้านะครับ ต้องตายครับ เข้าใจที่พูดไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ได้ของคนไทยหน้าต้องตาย แนวที่สาม เป็นแนวที่พอคือท่าสองท่านี้มันเกิดมาจากแนวดนตรีแนวนี้ครับอะไร ฮะ หนูพี่ไม่ได้เป็นอาจารย์ จ้าขาหนูมีอะไรจะบอกอ่ะ ให้อะไรถอดแว่น ฮะอะไร อะไร จะพูดอะไร พี่ต้องใช้ บี บี ดิเพราะว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์ บี บี พี่ก็ต้องใช้ บี บี จะขอพินเหรอ ถ้าพี่ให้หนูพี่ก็ต้องให้ทั้งหมดเนี่ย
เออเออเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้ว บี บี พี่ก็จะเจ๊ง พี่ก็จะใช้ต่อไม่ได้อีกต่อไปก็ ถอดแว่นอีกรอบ หนูมองไม่เห็นตา
โอ้ย
หนูเห็นตาพี่ไหม หนูโกหก ไม่ธรรมดานะเด็กคนนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงไม่ธรรมดาจริงได้ได้ถอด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  แนวที่สามครับเป็นแนวที่ท่าสองท่านี้เนี่ยเกิดอะไร เฮ้ยเราเพิ่งรู้จักกันนะจะให้ถอดหมดเลยไม่ได้นะเข้าใจปะ เราเจอกันแบบเราเจอกันครั้งแรกมาถึงพี่ถอดดิพี่ถอดดิ ผู้ชาวพิษณุโลกนี่แรง นี่แรงนะ เจอกันครั้งแรกให้ถอดเลยเหรอ เด็กสมัยนี้โตไวจริงๆ อะไรโอ้โห เป๋เลยอะไปไม่ถูกเลยป้าบอกถอดเลยถอดเลย เดี๋ยวก่อนดิค่อยๆดิ เราเพิ่งรู้จักกันทำความรู้จักกันก่อน นะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน บางทีก็เขินบ้างอะไรบ้างป้ามันจะถอดอะไรล่ะครับ ใจเย็นครับ ผมพูดต่อได้ยัง ถอดเสื้อด้วย น้องพี่มาร้องเพลงไม่ได้มาระบำโป๊ ถ้าพี่ถอดเสื้อพี่ต้องเปลี่ยนเพลงอะนะ คันหูไม่รู้
อันนี้ก็คันนะครับวันเนี้ย
อะไรครับ เสียงกรี๊ดมาจากข้างหลังเหมือนคนเหยียบเท้ายังไงก็ไม่รู้เลย แนวดนตรีที่สามครับเป็นแนวที่คนไทยคิดและเป็นแนวที่ท่าเต้นสองท่านี้กำเนิดมาจากแนวดนตรีแนวนี้เพราะฉะนั้นแน่นอนมันต้องเต้นได้ เอาเหรอเหนื่อยเหรอเหนื่อยแล้วขึ้นมาทำไมอ่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณเคนด้วยครับ บางทีก็เหนื่อยนะ ถ้าเป็นศิลปินร้องเพลงปกติไม่ต้องเต้นนี่คงไม่เหนื่อยขนาดนี้นะ อย่าลืมนะเห็นไหมหน้ามันตายไหมตอนมันเต้นหน้าตายนะ มีใครที่นี่ชอบเต้นยังชอบเต้นไหมผมบอกแล้วการเต้นมันไม่จำเป็นต้องแบบเต้นเท่เต้นเก่งไม่จำเป็นต้องแบบ นะไม่จำเป็นอ่ะ ขอให้ใจรัก เพลงต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงของพี่ไอซ์ศรัณยูนะครับ เป็นเพลงเก่าเก่าของพี่ไอซ์ศรัณยูซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นเพลงที่ตอนนั้นคือไม่มีเพลงไหนที่เทียบเพลงนี้ได้แล้ว เต้นง่ายๆเต้นง่ายๆครับ ยกแขนขึ้นมาสองข้างครับ กรุณายกแขนขึ้นมาสองข้างนะครับผมจะขอดีๆนะครับกรุณายกแขนนะครับโอเคครับ ขอให้คนที่ไม่ยกนะครับคนที่มีแฟนโดนแฟนทิ้งคนที่ไม่มีแฟนขอให้ไม่เจอแฟนไปตลอดชีวิตนะครับ ขอให้ไม่ร่ำไม่รวยนะครับขอให้เจอแต่ผู้ชายที่เลวๆนะฮะเจอผู้หญิงที่แบบไม่ดูแลเราเลยนะครับ สำหรับคนที่ยกแขนนะครับยกมือขึ้นมานะครับยิ่งสูงยิ่งเจอแฟนที่หล่อยิ่งเจอแฟนที่รวยนะครับ ยิ่งเจอแฟนที่เก่งและดูแลเรายิ่งดียิ่งนะครับผมพร้อมกัน one two three four ชัดชาดาดาชัดชาดาดา ชัดชาดาดาเฮ้ยชัดชาดาดามาเลยชัดชาดาดา ว้าวชัดชาดาดาไป จัดไป ไปไปไป ชัดชาดาดาเฮ้ยชัดชาดาดา come on.